ครับเราจะลองคูโบต้า วี หนึ่งสี่ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมีไดชาร์จเข้าในตัวนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องเสร็จเราลองไดชาร์จให้ด้วยครับ ของเราก็จะลองน้ำให้ทุกตัวนี่เดินน้ำให้เช็คปั๊มน้ำให้ครับ ลูกปืนปั๊มน้ำแน่นๆครับผมไม่หลวม น้ำมันเชื้อเพลิงเราก็จะปล่อยไหลลงธรรมดาอย่างนี้นะครับ อ่าแบบนี้เลย เอ้าฟังเสียงเลยครับไป โอ้โห เอานะครับ เราวิ่งแล้วเราวิ่งแล้ว เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องก่อนน้ำมันเครื่องขึ้นเราค่อยเร่งนะครับ อ๋อ น้ำมันขึ้นไปน้ำมันขึ้นไปนี่น้ำมันขึ้นเลี้ยงกระเดี่ยวนะครับ เร่งให้ฟังครับ เอานี่ไปด้วยเลย โอ้มีน้ำมันกระเด็นไหมอ่ะ โอ้โหเร่งไม่มีสะดุดครับควันไม่มีไหลนะครับ อ่า น้ำมันไม่มีกระเด็นอ่า อ้าวดูท่อระบาย อ่าพอมี เอาละครับร้อนแล้วฮะอ่าเอามาดูข้างบนใหม่ทีนึง โอ้แจ๋วครับแจ๋ว ไม่มีลมดันไม่มีหลวมครับไป เวลาดับครับแรงอัดแรงเหวี่ยงดีครับ